แม่แรงมาอยู่ใต้คนนั่ง เหี้ยว่าไว้ทำไมวะแล้วแล้ววิ่งไปศูนย์กูแกล้งถามเลยน้องแม่แม่แรงรถรุ่นนี้เข้าไว้ตรงไหนกันนะแม่บอกข้างหลังพี่ข้างหลังพี่
ข้างหลังพี่
กูกูก็เฉยแม่งเลยกูก็เฉยไอ้ยข้างหลังข้างหลังหาไม่มีเลยนี่ ไม่ไม่มีตัด
ขนาด ขนาดศูนย์ขนาดศูนย์ยังไม่รู้
เออ เออไม่ไอไอเด็กรับรถมันไม่รู้เรื่องไงว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถาม
กูหามันจะทั่วแล้วข้างหลังไม่เห็น กูลื้อหาดูจะทั่วแล้วข้างหลังไม่เห็นเลยไม่แรงไว้ตรงไหน
เอ้ย มันไม่ใช่ช่างอะมันแค่เด็กรับรถแบบว่าเราก็เขียนข้อมูล
เออ
ส่งให้พวกช่างอีกทีไง
เอาเอาแล้วไม่ได้ไปรู้ได้ไงว่ามันอยู่ใต้เบาะ ใต้เบาะเขานั่ง
ก็ก็ก็ไปไอ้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 เนี่ยปะยางไงเออแล้วก็ถามว่าเฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้แม่แรงรถพวกนี้เขาอยู่ที่ไหนกัน
ปลายางเหรอ
อยู่ใต้เบาะ
เออ
ไอ้เหี้ยใต้เบาะตรงไหน
เก่งอ่ะทำไมมันเก่งอ่ะ
อ้าวป้ามันปะยางไม่มันรู้ดิ
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อว่ามันต้องเอาแม่แรงออกมาใช่ไหม
แล้วไม่ต้องบังคับอ่ะมันมันรู้ว่าแม่แรงอยู่ไหนพวกนี้มันมีจระเข้อยู่
ไอ้พวกนี้มันเฉพาะทางไงพี่จิม
จระเข้คืออะไรวะ
จระเข้ก็คือ
จระเข้ตัวโยกไงจระเข้
สี่ล้อไงโยกโยกล้อมันมันต้องขึ้นแม่แรงไง
โยกยกรถขึ้นอะเหมือนแม่แรงใหญ่อะเขาเรียกจระเข้
อ๋อ
เขาเรียกจระเข้ สอดเข้าไปแล้วก็ยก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 ขึ้นมา ถ้าแม่แรงของเรานี่มันต้องก้มลงไป แม่งกูอยากหามันเยอะไง
จระเข้สองตัวก็ยกสี่ล้อได้อะ ยกขึ้นลอยสี่ล้อเลยสองตัวยกหน้าหลังลอยสี่ล้อเลย
อ้าวบ้าไม่เข้เขาตัวใหญ่
เด็กอะไรอ่ะ เด็กที่ไหนอ่ะ
ฮะ
เด็กที่ไหนอ่ะ
กูจะไปรู้ได้ไงเขาจะที่ไหน
ปลาอะไรแปดสิบบาท
ร้อยหนึ่งอ่ะ
ร้อยหนึ่ง
อืม
ประมาณนี้แหละ
อ๋ออยู่ไอ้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 เรากลัวตรงบ้านเรียนเรียนของนี่มันเปิดไฟไปทั้งวันคืนเลยกลางวันกลางวันก็เปิดเลย
อ๋อเหรอ
เออ
เห็นยาไทตันบอก เมื่อวานติดป้ายขายวันนี้ออกแล้ว
อะไรแค่ออกไป
ป้ายขายออกแล้วเมื่อก่อนป้ายเมื่อวานติดป้ายขายนะ
เป็นป้ายให้เช่า
ป้ายขายหรือป้ายเช่า
เป็นป้ายให้เช่า
ไม่รู้ยาไทตันบอกป้ายขาย
เออแล้วทำไมมันเอาออกวะ
รู้มีคนเช่ารู้มีคนเช่า
หรือว่ามีคนเช่าไปแล้ว นั่นน่ะเด็ก แต่ติดแป๊บเดียวเองนะ
ร้านขายอาหารข้างบ้านหรือเปล่า
ติดแป๊บเดียวเองจริง
นี่เดี๋ยวโค้งอีกหน่อยเดียวของตัว มีอะไรทำอ่ะ
ๆแล้ว
ไม่ของตัวมีอะไรทำได้บ้าง
ใครบอกไม่มีอะไรทำ
เดี๋ยวโค้งไม่หาไม่ไปหามันยังไม่ถึงมันเยอะเอ้ยเดี๋ยวอีกหน่อย ไปตัดหญ้าสักแป๊บ
ใช่ดิ
ยาแม่งยกหมายเสียวงูที่หายเลย
ขณะขณะไอ้ดมมันงูเยอะมันยังทำบ้านใหม่แล้ว
ใคร
ไอ้ดม
ทำหาลื้อเมียเห็นที่
เออมันจะทำใหม่ไง
เหรอ
หรือทำใหม่
เข้าเขานะที่
ทำให้มันกว้างกว่าเดิม
นั่นมันต้องเช่าเขาเลยนะเว้ย
เช่าดิ
เออ
เพราะว่าเพราะว่าเมียมันอ่ะเช่าบ้านอยู่ในนั้นแหละบ้านหลังตึกคือว่าตึกแถวเขาไปซ้ายมืออ่ะ เมียก็เช่าอยู่ตรงนั้น เช่าให้ลูกก็นอน
อ๋อมีลูกติดมาด้วยเหรอ
ลูกอยู่ปหกแล้ว
กี่คนน่ะ
คนเดียวพี่
อ๋อคนเดียว โอ้
ผมดูด้วยนะมันโดดหรือเปล่าวิ่งเร็วนะดูแล้วนะ
ไอ้โดดไม่โดดหรอก
ไปดูด้วยนะ
แต่มันสั้นยาวมันดึงไม่มาถ้าสั้นยาวดึงไม่มา <laughs> ต้องทดตลอด
เลื่อนใหญ่ก็ต้องเลื่อนเล็ก
วันที่ยี่สิบสองเดือนหน้าวันเกิดยาย
ๆแต่ทำมันเกิดให้เดินเงินทอง เขายังใช้ริมใหญ่นะ
ไอ้เป็นใหญ่ยังได้ขอไม่ได้เข้าไม่ได้
เข้าตรงนี้ไม่ได้นะ
เราดึงดึงดึงเยอะนั่นเลย มันยาว ไม่เลาะอะไรตรงนี้ ขนาดทดไปตั้งไกลเลย
ถ้าถ้าถ้าชิ้นบนมันยาวเราก็ลืมเลย
เดือมันตั้งไกลเลย
ชิ้นบนหน่อยเดียวเอง
เดือมัน ต้องตึงข้างล่างไว้ตลอด เอามาสั้นยาวเอามามา มันยาวหัวมัน
แล้วอะไรมันจะเป็นรอยวะเนี่ย
ไม่เป็นลงขอบเก่า นั่นแหละ มันตึงตึงไว้ตลอดไง มันก็เลยไม่ ถ้าเราปล่อยธรรมชาติมันก็ดี ต้องตึงข้างล่างไว้ตลอด โอ้ยห้องเช่ามีแต่ใบไม้วานไปกวาด เอาแล้วมาไปกวาด
มันฝากตรงเราไม่ใช่
เดินไป ไม่กลัวงูหรือไงวะ
งูร้ายอยู่ไม่ต้อง
เราจะไปรู้มันจะบอกพี่หน่อยมันจะมาไม่มามันจะใบไม้นะมันแอบแอบใบไม้ข้างฝาบ้าน ยิ่งเดินไม่ชอบเปิดไฟด้วยพี่หน่อย มันจะใบมะยมเต็มในบ้าน
ใหญ่มาแล้วเว้ย
อะ
ใหญ่มา สายพานนี่มันของอันไหนวะเนี่ย สายพานเส้นขาดอันไหนวะอันไหนขาดวะ
ขโนนขาด ขาดขโนนเลยผมเลยเอาถอดคันนี้ไปใส่ขโนนให้ยายปัดวันนั้นน่ะ มันต่อไม่ได้แล้วไง ไม่รู้ต่อท่าไหนแล้ว